อินทผลัม เบ่งบาน แบบนี้คือการกินที่ที่ผิดนะครับ อินทผลัมต้องกินทั้งข้าง
เขาเรียกว่าอินทผลัมฟิล์ม
อินทผลัม
ไม่อินทผลัมนะ
ต้องกินทั้งข้างอ่ะมันถึงจะไม่ฝาด
เป็นพลัมชนิดหนึ่ง
อืม มันจะหวาน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feemz Panuwit นะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ นี่เลย สวนอินทผลัมนะครับ ที่สวนตาลคู่จังหวัดอุดรนะครับ จะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวพาไปชมครับผม นี่ก็นี่นะครับ สวนตาลคู่ อำเภอหนองนาคำนี่ไม่น่าเชื่อนะครับมาอยู่ในอำเภอเมืองของเราเนี่ย สวนเขาจัดมาดีมากครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็น ต้นอินทผลัมทั้งนั้นเลยนะครับนี่ โอ้ ดกมาก สวนตาลคู่ อินทผลัม เบ่งบาน เดี๋ยวประมาณวันที่ยี่สิบหกเขาจะจัดงานนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันด้วยนะ โอ้ สวย นี่คือต้นมันนะครับ โอ้ใหญ่มาก ข้างในนี้คือคือลูกมัน โอ้นี่คือลูกมันนะครับ เขาห่อไว้ ใส่มุ้งอย่างดี โอ้ ใหญ่มากครับ เป็นชุมชนคุณธรรมบ้านโนนเกาะ สุดยอดชุมชนต้นแบบ ของอุดรด้วยนะครับ ศาลาริมน้ำ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับ ว้าว ตรงนี้ลมเย็นมากครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ต้นอินทผลัมทั้งนั้นเลยดูนะครับ ริมต้นไม้ริม ริมสระน้ำนี่ก็ เต็มไปด้วย อินทผลัม โอ้ เขาปลูกเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสวนแล้วครับ โอ้โห ที่เห็นคุม คุมเอกระสอบนี้ไว้ นี่เป็นลูกมันหมดเลยนะครับนี่ โอ้โห ดกมาก โอ้โห เยอะมากเลยนะต้น บรรยากาศดีมากนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็มาเที่ยวกันได้นะ โอ้ นี่คือสูตรการเรียนรู้นะครับ
เอาแบบลวก
สวนตาลคู่นะครับ
ๆอันไหนอันไหนอร่อยกว่ากัน
ถ้าเกิดสิบเก้ากินไม่ได้ค่ะแต่เราก็กินเลยใช่ไหม
อืม อืม
เราพูดเรื่อง
เอาลวกๆหน่อย
เอาแบบที่มันถูกๆนะครับ
อืม อยากชิมมันสีแดงน้อยมัน
นี่ถ้าจะ ผลสดของมันนะครับนี่ อันนี้เป็นน้ำนะครับ
อันนี้เป็นไวน์จ้ะ
อ๋อ ไวน์ มีไวน์ด้วยนะครับ อันนี้เป็น อันนี้ขวดๆเล็กๆนี่คืออะไรครับ
น้ำผลสดค่ะ
โอ้ มีน้ำผลสดด้วยนะครับ
อืมอร่อยอร่อย
เป็นเหมือนขวดแบรนด์เลย นี่ เรามีขายด้วยครับ
อืมเอาเป็นสอง
นี่นะครับ
มันเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เป็นกล่องนี้
เยอะแค่นี้สองใบนี่แหละ
Energy Drink สามสิบห้าบาท
อ่า อืม
มีไวน์ด้วยนะครับ ไวน์
ว่าปลูกกันกี่ปีแล้วนี่ที่อาจารย์เพิ่นปลูก
ห้าหกปีแล้วค่ะ
นี้ก็จะมี ให้เราชิมด้วยนะครับ ว้าว
ต้องให้
แบบนี้คือการกินที่ที่ผิดนะครับ อินทผลัมมันต้องกินทั้งข้าง
เขาเรียกว่าอินทผลัมฟิล์ม
อินทผลัม
ไม่อินทผลัมนะ
ต้องกินทั้งข้างอย่างนี้ถึงจะไม่ฝาด
มันเป็นพลัมชนิดหนึ่ง
อืม มันจะหวาน ถ้ากินแบบนี้จะฝาด
หวานกรอบเอานี่
ผมศึกษาจาก Google มา
ไหนกินแบบไหน
แบบนี้มันจะฝาด มันกินข้างๆอย่างเงี้ย
เหรอ เหรอเอาแล้วมันต่างกันยังไง
อืม
มันก็เป็นลูกแบบเดียวกัน
ไม่เหมือน ไม่เชื่อลองกินดู
ใช่ไหม
อืม
อ๋อต้องกัดข้างๆอย่างนี้ เปิดได้เหรอ
ชิมไหม
อืม
ต้องกินข้างๆ ถ้ากินก้นกับหัวมันจะฝาด อืม เฉพาะกินที่ เขาให้ชิมนี่ก็พอครับ <laughs> สำหรับทัวร์สวนอินทผลัมก็จะประมาณนี้นะครับผม
ทางออก
ก็
มันไม่สุด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในต่อติดตามชมนะครับผมบาย